ซึ่งเป็นเพลงแรกที่เป็นของตัวเองแล้วก็เป็นการร้องเพลงสากลด้วยก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่รวมถึงชุดเสื้อผ้าหน้าผมวันนี้ก็ได้ทำอะไรที่ เราไม่เคยมีความมั่นใจมาก่อน ก็อยากจะนำเสนอในรูปแบบของคนทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะคะ ไม่ว่าคุณจะไม่มีความมั่นใจในเรื่องไหนก็ตาม อย่าได้สนคำพูดของคนอื่นนะคะ ขอให้เราทำทุกอย่างให้เต็มที่แค่เราชนะใจตัวเองเราก็อยู่บนโลกใบนี้ได้อย่างคุณภาพแล้วค่ะ
ใช่แล้วครับเราต้องเป็น The One and Only ด้วยนะครับเอาละครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมและอิงฟ้านะครับจะมาขอเชิญคุณผู้ชมทุกท่านที่อยู่ที่ เอ็ม จี ไอ Hall รวมถึงผู้ชมที่รับชมผ่านทาง Grand ที วี YouTube Channel ครับ ร่วมเป็นสักขีพยานครับ ในการปล่อยซิงเกิลนี้ ลงบน Grand ที วี กับ Official Audio และในตอนนี้ครับ ผมและอิงฟ้าจะมาพาทุกท่านเริ่มนับถอยหลังพร้อมกัน ซึ่งเราจะมาปล่อยนะครับสำหรับซิงเกิลนี้ The One and Only ลงบน Grand ที วี YouTube Channel นะครับแบบ Official Audio ทุกท่าน เดี๋ยวเรามานับถอยหลังพร้อมกันนะครับ โดยเราจะเริ่มจาก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นี่เลยครับ G R A N D The One and Only ครับ และตอนนี้ครับเราก็ได้ปล่อยซิงเกิล The One and Only ลงทาง YouTube Channel Grand ที วี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งทุกท่านนะครับสามารถเข้าไปรับชมและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันด้วย ได้ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ และแน่นอนครับว่าอันนี้ขอแจ้งไปยังคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ในวันพรุ่งนี้วันที่ สอง เมษายนครับ เราจะได้รับฟังพร้อมกันทั่วโลกกับ All Worldwide Music Streaming ทุกแพลตฟอร์มครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube Music Spotify Apple Music JOOX Amazon Music Tidal TikTok Instagram Deezer Facebook รวมถึงนะครับทุกท่านสามารถนะครับที่จะดาวน์โหลดกับ Line Melody นะครับสำหรับเสียงรอสายได้เลยนะครับกับเพลง The One and Only โดยอิงฟ้าวราหะนั่นเองครับ และในช่วงนี้ครับผมจะมาทิ้งท้ายกันอีกหนึ่งครั้งครับสำหรับบทเพลงนี้ The One and Only โดยอิงฟ้าวราหะครับ